การที่เสี่ยโบ๊ทเป็นคนตรงๆคิดอะไรพูดแบบนั้นแล้วก็เขาเรียกว่ามีบทบาทเกี่ยวกับการขับเคลื่อนวงการมวยมีคนชอบแน่นอนก็ต้องมีคนเกลียด
อือฮึ มันไม่มีทางที่คนจะรักเรา100%หรอกเราทำยังไงก็ได้ให้คนรักมากกว่าคนเกลียดก็พอแล้วสังคมก็เห็นอยู่แล้วแหละว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรสังคมคนไทยไม่ได้โง่คนมวยก็ไม่ได้โง่
ครับ
คนมวยดูออกว่าใครทำอะไรยังไงบ้างใช่
เสี่ยโบ๊ทนอกจากจะจัดมวยดีแล้วเนี่ยเสี่ยโบ๊ทมีแนวคิดมีวิธีการคิดยังไงครับถึงได้สร้างมวยตัวเองแล้วก็ผลักดันมวยตัวเองขึ้นมายืนจุดนี้ได้
คือวิธีการสร้างมวยของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันวิธีการสร้างมวยมันมีหลายแบบถ้าเกิดเป็นรุ่นพ่อผม10ปี20ปีที่แล้วเขาก็จะสร้างโดยการที่ทำยังไงก็ได้ให้มวยเราดูแลได้เปรียบไม่เก่งจริงๆก็ไม่อยากวัดชั้นกับมวยที่เก่งกว่าต้องทำให้มันข้นจริงๆอ่ะเหมือนกับแบบให้มันแบบสุกงอมจริงๆถึงจะส่งปะทะกับมวยระดับแม่เหล็กแต่ของผมเนี่ยคือผมเป็นประเภทพวกใจร้อนถ้ามวยผมโอเคแล้วมวยผมเก่งแล้วผมมีความเชื่อมั่นในต้นมวยผมแล้วเนี่ยผมต่อยหมด
แล้วมีคนข้างๆสะกิดว่ายังไม่ถึงนะแพ้ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาเลยครับใช่ใช่ผมโชคดีอย่างหนึ่งที่ว่าคุณพ่อผมเขาปล่อยมือจริงๆเขาปล่อยแล้วเขาก็ให้เราได้ทำงานเต็มที่อาจจะไม่ใช่มุมมองที่ดี
ก็มีคนสะกิดเหมือนกัน
100% เพราะว่าโอกาสพลาดมันก็สูงแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดว่ามันคุ้มมากถ้าเกิดสมมติว่าเราทำได้นั่นหมายความว่าคนที่เขาดูมวยคู่นี้เขาจะยอมรับไปโดยปริยายมวยผมที่ขึ้นมาเนี่ยจะไม่มีคำครหาว่าอุ้ยมวยโปรโมทหรือเปล่าเตะหมูนี่หว่ากว่าจะขึ้นมาแบบนี้ได้ก็เพราะว่าเตะแต่พวกอ่อนๆมา
ก็คือให้เจอของจริงไปเลย
ใช่แล้วก็ไม่มีจัดมวยตัวเองขึ้นมาเป็นต่อ2 1 3 1อันนี้ไม่ใช่แนวทางของผม
ครับคือเป็นการทำให้แฟนมวยเห็นแล้วว่าเฮ้ยเราไม่ได้เอาเปรียบเขา
ใช่ครับจัดมวยหนึ่งเราประกบมวยแล้วเราไม่เอามวยเราไปขี่มวยชาวบ้านเขาอย่างแรกอย่างที่สองคือกรรมการตัดสินและให้ความยุติธรรมกับทุกค่ายทุกสังกัดผมได้ยินมาว่ามีค่ายมวยหลายค่ายที่กลัวว่าจะไปชกเวทีนั้นเวทีนี้ด้วยราคามั่งด้วยการตัดสินบ้างแต่มาที่นี่สบายใจเถอะทุกอย่างเป็นไปตามอาวุธมวย
ครับ ครับ หลายๆคนพูดพอมาอยู่เพชรยินดีแล้วเหมือนชีวิตเปลี่ยนมีชื่อเสียงมากขึ้นแฟนมวยยอมรับมากขึ้นพอก้าวมาอยู่ตรงนี้แล้วชีวิตดีขึ้นจริงๆ
แต่สิ่งแรกที่เข้ามาที่นี่คือ mindset คุณต้องเปลี่ยนก่อน mindset คุณต้องคิดว่าคุณต่อยมวยเนี่ยเพื่ออะไรกัปตันเข้ามาใหม่ๆ mindset ก็คืออยากจะจ้องเดิมพันกับชาวบ้านเขาเพราะว่าที่ผ่านมาเขาได้รายได้จากแบบนี้ผมบอกว่าเลิกคิดแบบนั้นไปเลยไอ้เงินที่จะไปเดิมพันกับเขาอ่ะเดี๋ยวผมจะเป็นคนให้เขาเองด้วยการอัดฉีดไม่ต้องไปคิดหน้าที่คือชกมวย mindset ต่อไปคือคุณจะเป็นนักมวยที่เก่งได้จะเป็นนักมวยที่ดีได้คุณต้องอยู่ในรุ่นในเวทมีคู่ต่อสู้ที่จะรับมือคุณได้ถ้าคุณยังอยู่ในรุ่นในเวทที่ไม่มีคู่ชกคุณเก่งให้ตายไปเถอะก็ไม่มีคนชกกับคุณนั่นคือเหตุผลว่าทำไมกัปตันถึงทำน้ำหนักจาก154ลงมาถึง139ได้
ครับย้อนกลับมาที่เรื่องมวยมันวันศุกร์ครับตอนนี้เรตติ้งทะลุ1ไปแล้วแผนการในปีหน้าเล่นใหญ่จัดหนักจัดเต็มมากกว่าเดิมด้วยเสี่ยโบ๊ทมีแผนยังไงต่อครับ
ครับ สืบเนื่องจากปีนี้ครับเรามองเห็นปัญหาปีนี้เป็นปีที่เรามีแค่1รายการต่อสัปดาห์ซึ่งมันเป็นพื้นที่ที่จำกัดมากสำหรับการสร้างมวยใหม่ๆแทบจะไม่ได้ชกเลยเพราะว่าเราต้องให้พื้นที่กับมวยเกรด A ก่อนเพราะเราอัดมวยทุกอาทิตย์แต่แล้วเนี่ยมวยใหม่ๆไม่มีที่ชกเราก็เลยจำเป็นต้องหารายการ1รายการเพิ่มซึ่งในปีหน้าเนี่ยน่าจะประมาณ
ครับ
99.99% แล้วล่ะจะมีเพิ่มอีก1วันแล้วก็จัดเต็มรายการ1อาทิตย์เนี่ยเราจะมีจัดมวยทั้งหมด18คู่ถึง20คู่ต่อสัปดาห์
ก็เท่ากับว่า2นัดต่อ1สัปดาห์อันนี้ไม่รวมนัดพิเศษที่มันจะแทรกเข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับอันนี้คือแน่ๆแล้วว่าคือ1สัปดาห์เนี่ยจะมีรายการมวย18คู่ถึง20คู่ต่อสัปดาห์
เดือน ครับ
พอรายการเราเป็นที่ยอมรับมากขึ้นเราจะได้เห็นมวยมันวันศุกร์ออกไปสัญจรตามต่างจังหวัดมากขึ้นด้วย
พี่น้องแฟนมวยต่างจังหวัดก็มีโอกาสได้เป็นส่วนหนึ่งของมวยวันศุกร์ด้วย
ใช่ครับเพราะบางทีเนี่ยได้ดูแต่ทีวีนะครับเดินทางมาในกรุงเทพลำบากนะครับก็จะไปให้ถึงในแต่ละภาค
และคาดหวังตั้งเป้ากับเรตติ้งไว้ยังไงบ้างครับสำหรับปีหน้า
เรตติ้งเราก็ต้องพยายามยืนพื้นให้ได้วันศุกร์เนี่ยคือมันติดแล้วล่ะหนึ่งเนี่ยก็คือถือว่าเรามีมาตรฐานของเราแล้วแต่ทีนี้ไปเราก็ต้องพยายามยืนตรงนี้ให้อยู่ทำดีขึ้นได้ไหมถ้าทำดีขึ้นได้เราก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นแต่ถ้าทำดีขึ้นไม่ได้เราก็ต้องให้อยู่ตรงนี้ให้ได้ในส่วนของรายการมวยที่เพิ่มมาใหม่ก็ต้องพยายามสร้างเรตติ้งขึ้นมาให้ได้อันนั้นคือเป้าหมายสำคัญ
แสดงว่าจากนี้ไป นักมวยดาวรุ่งในสายศึกเพชรยินดีก็จะมีโอกาสมากกว่าเดิมการเพิ่มรายการขึ้นมาอีกหนึ่งนัดก็เป็นการมารองรับในส่วนนี้ด้วย
ถูกต้อง
ว่ามีรายการสำหรับเด็กดาวรุ่งได้พิสูจน์ด้วยได้พัฒนา
ก็ มันต้องเป็นการพิสูจน์ตัวเองแล้วพอเราไม่มีตำแหน่งหน้าที่ในเวทีมวยมาตรฐานแล้วเนี่ยเราจะสามารถสร้างเพชรยินดีต่อไปยังไงอันนี้คือความท้าทายนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาแล้วใครที่ไม่ได้เป็นโปรโมเตอร์ของสนามมวยหลักแล้วเนี่ยก็ถ้าแทบจะจบกับวงการมวยแต่ผมจะพยายามพิสูจน์ตัวเองว่าผมอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้
ผ่านมาครึ่งปีตรงนี้เสี่ยโบ๊ทมองว่าจากนี้ไปอยู่ได้ไหมครับ
6 เดือนนี้พิสูจน์แล้วว่าผมไม่ต้องมีสังกัดผมก็ทำให้รายการของผมจาก 0.3 อ่ะเมื่อต้นปีมกราคม
ครับ
0.3 มาตอนนี้คือ 1.06 มันคือผลงานที่พิสูจน์ออกไปโดยที่แบบชัดเจนที่สุด
เป็นตัวเลขที่เซอร์ไพรส์แต่ว่ามันมีการตั้งเป้าไว้ตั้งแต่แรกแล้ว
ครับ ใช่ใช่ครับครับ
นะครับเสี่ยโบ๊ทเป็นคนรุ่นใหม่ที่คนมวยให้การยอมรับรู้สึกยังไงบ้างครับแบบนี้
ก็ดีใจแหละเพราะว่าการกระทำเป็นตัวพิสูจน์มาโดยตลอดไม่ใช่ว่าพูดดีแต่การกระทำอีกแบบหนึ่งมันก็ไม่ใช่ตัวเราเราทำอะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างมันก็คือออกมาจากจิตใจเราทั้งหมดไม่มีเสแสร้งแล้วผมก็เป็นคนตรงไปตรงมาขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจที่มอบให้นะก็น้อมรับแล้วก็ขอบคุณที่รักและก็เมตตาผมเคยสัญญาไว้แล้วแหละว่ายังไงผมก็เกิดกับมวยโตมากับมวยแล้วก็คงต้องตายไปกับมวยแหละคงจะทิ้งมวยไม่ได้
ครับ ครับ ครับ